อาทิตย์กำลังสวยเลยเนาะดูดิ
อ้าว
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงธิติกานต์ค่ะ
แนท ลภัรดาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ หญิงกับพี่แนทอยู่ที่ไหนคะ
หมู่บ้านไฮตาก ชุมชนไฮตากค่ะ
ชุมชนไฮตากนะคะ ไฮตากอยู่ที่อำเภอภูเรือ
ภูเรือ
จังหวัดเลยนะคะซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานที่หญิงเนี่ย่
ใช่ ใช
น้อยครั้งมากๆเลยนะคะ ที่จะได้มา วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ
มาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม ส่วนใหญ่คนที่มาเลยเนี่ยจะไปพิชิตยอดภูเรือ แต่ไฮตากนี่จะบอกว่าเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่เพิ่งดังมา 2 ปีที่ผ่านมานี่เอง
เพิ่งดังใช่ไหมคะ
มาก แล้วก็ตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่า
โอ้โหรถเยอะมากเลยพี่รถเยอะมาก
นักท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มเข้ากันมาหลั่งไหลเข้ามาเพราะอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวได้ไปติดตามแน่นอน แต่จะบอกว่าที่เนี่ยไม่แพ้ยอดภูเรือเลย
ใช่ไหมอ่ะพี่พาน้องไปหน่อย
ใช่
ตรงนี้เป็นที่พัก
อันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ
ค่ะ
นี่แค่เดินมานะ เห็นแบบว่า
ที่
เต็นท์อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะที่พักก็แบบนี้ก็มีหลากหลายเนาะเป็นโดมเป็นเต็นท์แบบนี้ก็มีที่เราเห็นได้ตามทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ นะ
แต่แบบว่าอย่างบ้านอย่างเงี้ยบ้านไม้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว บ้านนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เพิ่งขึ้นใหม่
ค่ะ
ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีผู้ประกอบการหลาย
ค่ะ
ๆ เจ้านะคะ ซึ่งก็อยู่ในความดูแลของชุมชนไฮตากเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีบ้านที่เรียกได้ว่าถ้าเราเห็นน่ะ เรานึกถึงยังไงเดียนึกถึงบ้านสมัยก่อนน่ะเวลาเราไปต่างจังหวัด
อุ๊ยอยากเห็นหน้า
ใครเห็นปุ๊บก็จะนึกถึงแบบโอ๊ยเราได้กลับบ้าน ซึ่ง ในฐานะที่เราเป็นคนเมืองเนอะมาถึงปุ๊บเราไม่ได้สัมผัสบรรยากาศอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราได้เจอวิวที่แบบสวยขนาดนี้นี่แบบ
หลังนี้ไหมหลังนี้ไหม
สุดยอดจริงเนาะ
ดูไหม
เขาเปิด welcome เราแล้วนะ
เขาเปิดรอเราไว้แล้ว นี่เลยนะคะ บ้านสมัยก่อนนะคะเวลาที่เรามาบ้านเนี่ยเราต้องล้างเท้าก่อน <laughs> เขาก็มีเอาไว้นะแต่อาจจะเป็นยุคใหม่นิดนึง
อันนี้ไม่ได้เชิญว่ากินน้ำก่อนนะจ๊ะก่อนขึ้นบ้านไม่ใช่ใช่ป่ะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะนี่นะคะเราก็จะมีแบบว่าเอาไว้ล้างเท้าเนาะแต่ตอนนี้คือเราแบบว่า
ล้างหน้าล้างตา
ใช่นะคะแล้วก็นี่เลยขึ้นมา
ขึ้นมา เชิญนะคะเชิญนะคะ เสมือนว่าเป็นบ้านของเรา
ค่ะ
พอเดินเข้ามาถึง
ระวังนะคะระวังนะคะ
อุ้ยตายแล้ววิกหลุดเอาไม่ใช่
อั นนี้บอกคนอื่นนะบอกตัวเองไม่ได้นะคะไม่ถึงนะคะเดินลอดสบายมากเลยวิวสวยมากพี่แนท
โอ้ย โอ้โห
วิวสวยมาก
สวยจริงๆ
ได้ข่าวว่าตรงนี้ที่พักหลักพันแต่ว่าวิวเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหให้หลัก
ค่ะ
ล้านหลัก
เอาไป 10นะเต็ม10 ไม่หัก
โอ้โห แบบว่าดีมากเลย คือตอนนี้เนี่ยหญิงอยากจะบอกว่าคืออยากจะให้คนที่ได้เห็นผ่าน
นี่
YouTube หรือช่องทางอะไรของเราก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนได้มานั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ย ดูสิ เส้นนี่แบบ
มันสวยมากจริงๆนะคะ
คือเรากลัวจริงๆแล้วคำอธิบายกับภาพที่ถ่ายไปอ่ะ
ค่ะ
กลัวว่ามันจะไม่เหมือนตาที่เราเห็นนะตอนเนี้ย
ไม่เหมือนจริงๆ
คือขนาดเราอยู่ตรงนี้แล้วเรามองไปหญิงดูสิ
เหมือนภาพวาดเลยพี่
มาก
เข้มกลางอ่อนอ่อนน้อยที่สุดคือแบบมันลดหลั่งมันเป็นมิติมากเลยมันสวยมากเลยนะคะ
เนาะ เหมือนเมืองสวรรค์น่ะนี่นึกถึงหนังจีนกำลังภายในนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรพี่
<laughs> ที่แบบว่า มีแบบเทพบินอะไรเงี้ยเทพบินอยู่บนภูเขาอะไรอย่างงี้
อ๋อมีเทพบิน เราก็จินตนาการกันไปนะคะตอนนี้สวยมากเลยตอนแรกที่เรามาเมื่อสักครู่นี้นะแดดจ้ามากเลยนะคะเหมาะกับการสังเคราะห์แสงของเรามาก
ใช่
<laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยแดดร่มลมตกโพเพแล้วนะคะ5 โมงกว่าๆพระอาทิตย์เนี่ยเป็นสีส้ม
ค่ะ สีส้ม
โอ้สีส้มนวลสวยมากนะคะ
แล้วอากาศตอนนี้จะบอกว่าเริ่มเย็นแล้วเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาว
เริ่มเย็นลงเลยเนาะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ตรงนู้นกันบ้างดีกว่าเนาะ
บ้านหลังนี้นี่แบบเล็งมาแต่ไกลนะ
ค่ะ เล็งเลยใช่ไหมคะ
เออใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นบ้านของเจ้าของ
ค่ะ
รีสอร์ทอะไรเงี้ยคนพื้นที่เข้ามาถึงเอาเป็นที่พัก
อ่าฮะ เป็นที่พัก
แล้วบังเอิญได้พักเดี๋ยวเข้ามาดูไฮไลท์บ้านนี้น่ารักมาก
ค่ะ ยังไงยังไงยังไงไฮไลท์
นี่ตามเข้ามาค่ะ นี่จุดนี้เลย
ค่ะ
หญิงต้องชอบ
โอ้ย
ชริง
เหมือน เหมือนบ้านนอกสมัยก่อนอ่ะ
เนอะมีครัวอย่างเงี้ยแล้วก็มีเตาถ่าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะดูสิดูอุปกรณ์
ก็คือหญิงเนี่ยจริงแล้วพื้นเพหญิงเป็นคนอีสาน
อ่าฮะ อือหือ
ได้เคยไป บ้านนอกของตัวเองอ่ะตอนเด็กๆแล้วก็จะมีมุมอย่างนี้แหละค่ะบนบ้านอย่างนี้แหละก็คือทุกอย่างจะอยู่บนเรือนหมด
ชอบมากชอบมากเนี่ย
นะคะ
ได้ทำครัวได้อะไรอย่างงี้กันนะคะ
มันได้ feel แบบเฮ้ยเหมือนย้อ
back to basic back to basic ใช
นกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็หลังนี้เดี๋ยวเราจะมา
ค่ะ
กินอาหารกันทานอาหารกันในวันนี้นะคะดูวิวสิคะ
อืม อืม
ดูวิวสิดูวิวสิคะ
ทำกับข้าวเสร็จก็ออกมากินข้าวนั่งทิ้งตัว
โอเค
นี่ค่ะ
ไปเตรียมตัวกัน
ค่ะ
ถ้าใครชื่นชอบนะคะ สถานที่พักแล้วก็บรรยากาศแบบว่าใกล้ชิดกับขุนเขาแล้วก็ธรรมชาติลมเย็นๆแบบนี้ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่หญิงกับพี่แนทนะคะ แนะนำนะคะที่นี่อะไรนะ
หมู่บ้านไฮตากนะคะ
อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าจะมาที่เนี่ยต้องโทรจองล่วงหน้าเนิ่นๆนะ เพราะว่า ยังจำกัดในหลาย ๆอย่างอยู่
ได้ข่าวว่าเต็มถึงปีหน้าเลยแต่ก็ต้องโทรมากันดีๆเผื่อฟลุก
ใช
นะเพราะตอ่นนี้ยังมีรีสอร์ทใหม่ๆเปิดอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะนะคะ มีหลากหลายแบบให้ได้แบบว่าเลือก ที่จะพักผ่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ว่าเราสองคนเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนไปแนะนำอะไรยังไงบ้างนะคะ ฝากช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางของหญิงแล้วก็พี่แนทด้วยนะคะ
ค่ะ รับรองสนุกสวยสดชื่นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะมีอะไรสวยกว่าเราสองคนอีกเหรอคะ
นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิ
อ๋อ ชัดเจนมากๆเลยก็คือธรรมชาตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย